อุ้ยใครเอากล้องมาวางไว้ตรงนี้ พูดเล่นนะครับ ขออนุญาตใช้มุกแบบว่าแปลกๆสักหนึ่งรอบนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ krupipe channel อีกครั้งนะครับ ซึ่งทุกคนเนี่ยพอมาดูช่องพี่ไปเนี่ยก็จะได้รับเรื่องราวดีๆนะครับ เกี่ยวกับการสอบ GED สอบเทียบเนาะจบมปลายได้ไม่ต้องไปโรงเรียนนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยหลายคนแบบที่เป็นแบบว่านักเรียนส่งทั้งอีเมล address ส่งทั้ง direct มาทาง Instagram มาทั้งเพจนะครับทั้งเพจ GED อ่า Tutor Center ทั้งอ่า ไอ จี krupipe The Future แล้วก็ทั้งเพจ The Future Tutor แล้วก็หรือบางคนก็ add ไลน์ส่วนตัวพี่ไปมา แล้วก็ add ไลน์แอดมานะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะพยายามช่วยกันตอบคำถามเนาะแล้วก็มีลูกศิษย์แบบ ตอนนี้คือขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ลูกศิษย์ทั่วโลกนะครับ ที่บางคนเขาไม่ได้ใช้ภาษาไทย แต่เขาอ่า เข้าใจว่าพี่ไปพยายามจะสื่อด้วย topic อะไรในการสอบแต่ละอย่าง โอเคนะ ส่วนคนไหนที่ ต้องการจะมาเป็นลูกศิษย์พี่ไปนะครับ อยู่ต่างจังหวัดก็มาได้เนาะเพราะว่าเราสามารถเรียนเป็นออนไลน์ real time ได้นะครับ พี่ไปก็จะเป็นเอ่ออะไรที่เราสอนแบบ ที่ทุกคนทราบว่าอะไรมันเรามานั่งคุยกันอะไม่มีมานั่งอ่านนะอ่ะเข้าเรื่องเลย วันนี้พี่ไปมีอะไรมาเล่า พี่ไปจะบอกว่าข้อสอบครึ่งปีหลังของวิชา Social Study ได้เปลี่ยนไปแล้ว เย้ ใส่ตาให้ตัวเองเลยหนึ่งนะครับอ่ะ พร้อมยังพร้อมยังเอากี่ข้อ เอากี่ข้อ เอากี่ข้อว่ามาเลย เริ่มเลยนะครับ ก็อยากให้ อ่ะเจ็ดข้อไปอืมเอาไป ข้อแรกเลยนะครับ ข้อสอบที่มีการเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับ ต้องการจะให้น้องๆเนี่ยทราบนะครับถึงอ่า his นะครับ history circum history นะครับ circumstance นะครับ เกี่ยวกับเรื่อง อะไรนะ Brown Board นะครับ education นะครับ กับ อีกอันหนึ่งก็คือ Plessy นะครับอ่า Ferguson นะครับ ซึ่ง สอง เคสเนี้ยเป็น สอง เคสที่น่าสนใจมาก มันเป็น สอง เคสที่มีความ difference ในเชิง attitude และความคิด เพราะฉะนั้นไปตามไปตามอ่านและทำความเข้าใจให้ดีๆ หลายคนที่ ดี เอ็ม มาบอกว่าหนูสอบ ห้า รอบแล้วค่ะ หนูสอบ สาม รอบแล้วค่ะทำไมหนูยังไม่ผ่าน พี่ไปจะพูดให้ฟังนะลูก ข้อสอบ Social Study ของอเมริกาใน GED เนี่ย มันไม่ใช่ความจำ เพราะฉะนั้น you ต้องเข้าใจหัวข้อ แล้ววิเคราะห์ให้ได้ถึงที่มาของการเกิดเหตุการณ์นั้น ผลเอฟเฟกคืออะไร และวิเคราะห์ attitude bias นะครับ opinion แล้วก็ดูให้ดีว่าสิ่งที่คนพูดเขาพูดนะครับ ในข้อความน่ะ มันมีทัศนคติหรือ attitude อะไร โอเคนะหนึ่งข้อเลย ข้อนี้จะเป็นข้อคลิกตอบนะครับ จะให้คลิกตอบนะ ไปดูให้ดี แล้วก็อีกหนึ่งข้อนะครับ อีกหนึ่งข้อที่น้องๆต้องรู้ก็คือ เรื่องอ่า Prague President นะครับ ซึ่ง President Prague เนี่ยนะครับก็มีความสำคัญโดดเด่นนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่มีไม่ค่อยไม่ค่อยมีการพูดถึงในข้อสอบเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยได้มีการหยิบยกเอามาในข้อสอบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Prague President ซึ่งเป็น President คนสำคัญคนหนึ่ง ไปดูว่าสิ่งที่เขาได้ทำสร้าง benefit ให้กับอเมริกามีอะไร และสร้าง effect อะไรให้กับคนอเมริกา ข้อที่ สอง แล้วนะครับ ต่อไปข้อที่ สาม ข้อที่ สาม พี่ไปอยากให้ทุกคนไปดูว่าหน่วยงาน อี พี เอ อี พี เอ นะครับในอเมริกาเนี่ยมีความสำคัญยังไง และมีโครงสร้างของหน่วยงานอย่างไร เพื่อที่เราจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่โจทย์จะถาม โจทย์มันจะถาม bias โจทย์มันจะถามความคิดขององค์กร อี พี เอ ว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อที่เท่าไหร่แล้วคูเปอร์ ข้อที่ สาม หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ต่อไปข้อที่ สี่ ข้อที่ สี่ น้องหลายคนตกใจ ข้อสอบ Social GED มีการวิเคราะห์ด้วยหรอพี่ไปเออมีการคำนวณด้วยหรอพี่ไป มีครับผม การคำนวณเนี้ยจะวัดความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะวัดความรอบคอบของคน เครื่องคิดเลขยังปรากฏให้ใช้อยู่นะครับ โอเค ต่อไปในทางเศรษฐศาสตร์ที่โผล่มาข้อใหม่ คือพูดเรื่อง meaning of factor market นะครับ ซึ่งข้อสอบจะถาม meaning ของ factor market ว่าหมายถึงอะไร ไปดูมาไปค้นมาไป research มา อย่าขี้เกียจพี่ไปบอกหมดไม่ได้ เพราะมันจะไม่เกิดการเรียนรู้ หลายคนสังเกตแล้วว่าพี่ไปเนี่ยให้ topic อะแบบโคตรโคตรตรงไม่ไหว เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนที่เป็น friend อยู่ใน ไอ จี พี่ไปจะเห็นว่าพี่ไปโชว์คะแนนทุกวันทุกวิชา และมีคนจบทุกวันนะครับ ก็ไปตามดูได้เลยนะครับ ข้อที่อะไรเปอร์สามนะ ข้อสี่แล้วนะ ต่อไปข้อที่ห้าข้อที่ห้าก็จะเป็นให้น้องน้องวิเคราะห์ถึงเหตุการณ์มาร์ตินลูเทอร์คิงนะครับ ซึ่งเหตุการณ์มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์หรือมีการใช้นะครับ speech นะครับ Letter from Birmingham Jails เนี่ยพูดนะครับเป็นกระบอกเสียงให้กับการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การ discrimination ในอเมริกายังไงนะครับ ไปดูนะจ๊ะ ไปดูนะจ๊ะ เออ อ่ะ ข้ออะไรแล้ว โอ๊ยช่างมันเถอะกี่ข้อก็นะครับเบลอนะครับ เดี๋ยวจะสอนออนไลน์ต่อนะ เดี๋ยวมีออนไลน์ real time ไปอ่าต่างประเทศ แล้วก็มีไปอ่าในเอเชีย มีฮ่องกง มีอะไรด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ veto chart veto chart นี่พี่ไว้อยากให้ทุกคนไปเข้าใจให้ดีว่า veto อ่ะมันมีการทำทั้งหมดกี่ครั้งในประวัติศาสตร์อเมริกาที่ที่มีที่เอางี้แล้วกันไปดูแล้วกันว่าส่วนใหญ่แล้วว่าตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันน่ะสถิติการทำวีโต้อ่ะมันมากขึ้นหรือหรือลดลง พอข้อสอบข้อนี้มันจะให้เราวิเคราะห์จากกราฟ ซึ่งไม่ยากเลยดูออกนะครับ ต่อมานะครับ กี่ข้อแล้วว่า กี่ข้อแล้วว่า อ่ามีข้อสอบข้อหนึ่งซึ่งอันนี้พี่ไปเจอนะครับ ก็จะพูดถึงให้อ่านบทบาทของอ่า president นะครับว่าอ่ามันก็จะมีพูดถึงเรื่อง Congress นะครับ สภาเนี่ย can introduce amendment ด้วยจำนวนโหวตเท่าไหร่ อะไรอย่างเงี้ยลูกลองไปดูนะ เพราะว่ามันก็นะครับจะเป็นอีกอ่าทางหนึ่งที่ทำให้มีการจัดการนะครับ introduce amendment ใหม่ๆ ขึ้นมาในในประเทศนะครับ ไปดูนะไปดูนะเรื่อง Congress กับว่ามีจำนวนกี่คนอะไรประมาณนี้นะครับ คือไปดูให้ละเอียดนะลูกคือบอกหมดเดี๋ยวลูกก็โกรธพี่ไปอีกว่าเฮ้ยพี่ไปแบบว่าไม่ยอมบอกหมด แต่ว่าพี่อยากให้มันเกิดการเรียนรู้ขึ้นลูกเข้าใจป่ะ เพราะว่าความสบายมันไม่มีจริงในโลก อยู่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็มีโหพี่ไปบอกกี่ข้อแล้วเนี่ยพอยังเอายังเอายังเอายังสิบข้อนี้จากสามสิบแล้วนะเว้ยหนึ่งในสามแล้วนะน้อง โอเคป่ะ ไปดูริชาร์ดนิกสัน President ริชาร์ดนิกสันเนี่ยเป็นคนที่พี่ไปเนี่ยไม่ได้พูดถึงในคลิปเลยสักเท่าไหร่ แต่ข้อสอบมันกลับมาแล้วครับ ไปดูว่าริชาร์ดนิกสันเนี่ยมี attitude ยังไงกับประเทศอเมริกา และสร้างนะครับ impact อะไรใหม่ๆ ให้กับในประเทศบ้าง ไปดูเลยจ้ะ แล้วก็ พอยังเอาข้อสุดท้ายแล้วนะ มันเยอะแล้วนะ มันเยอะแล้วนะ เดี๋ยวโดนทุบนะ เออ เดี๋ยวติวเตอร์เขาก็ไม่มีงานทำ you เข้าใจไหมไปเอาข้อสอบมาบอก you หมดอย่างเงี้ย you ไปเรียนกับเขานะครับ ที่ไหนก็เหมือนกัน เข้าใจป่ะ ที่ไหนก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้า you อยากได้ที่ที่สอนตรงสอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ที่ไหนล่ะ เออ ขายของละหนึ่งนะครับ อ่า นั่นแหละ อ่ะ ก็ขออีกข้อหนึ่งได้ไหม มันเพลินอ่ะ มันยังวางไม่ได้อะได้ไหมได้ไหมครับ อืม ได้กดไลค์มาเลย เออ ขออีกข้อหนึ่งได้ไหม ข้อที่เกี่ยวกับเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์อีกข้อหนึ่ง ซึ่ง ซึ่งมันจะให้เราคำนวณมีเครื่องคิดเลขให้เหมือนกัน มันจะเป็นกราฟที่โชว์นะครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะกราฟที่โชว์ถึงกำไร ซึ่งให้เราคิดว่ากำไรที่เพิ่มขึ้นอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์ โดยข้อสอบจะให้เราเช็คว่าอันไหนอ่ะจริง อยู่ก็ต้องเหมือนเขาไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มา เขาบอกมาเป็นจำนวน อยู่ต้องเปลี่ยนให้เป็นเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าใน choice อ่ะมันคือเปอร์เซ็นต์ โอเค พอยังพอได้แล้วปะ เออ พอแล้วเฮ้อะนะครับ บอกเยอะแล้วก็ไปเรียนรู้เพิ่มเติมไปทำ research เพิ่มเติมนะครับ หลายคนที่สอบแล้วจะทราบว่า GED ไม่ใช่ข้อสอบที่ยากเลย แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราผ่านได้มันคือความพยายาม และเลิกพูดว่าไม่เก่งภาษาอังกฤษ ขอฝาก message นี้ไปถึงน้องที่ชอบพูดว่า หนูไม่เก่งภาษาอังกฤษ ไม่จริง ลูกศิษย์ที่ไปเป็นร้อยร้อยหลายร้อยคนเนี่ย มีคนที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลย เขาก็สอบผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าเขาทำได้เราต้องทำได้ แต่ความพยายามของทุกคนมีหมด อยู่ที่น้องอ่ะจะเริ่มใช้และทำมันกี่เปอร์เซ็นต์ วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ช่องพี่ไปด้วย โอเค ตึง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 อันนี้ ไอ จี ส่วนตัวนะ ใครอยากแบบไปดูแบบพวกรีวิวคะแนนต่างๆ แล้วก็ดูบรรยากาศการเรียนที่พี่ไปไลฟ์ทุกวันก็เชิญเลย โอเคนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ